สวัสดีค่ะอาจารย์นกแก้วค่ะ วันนี้นะคะ อาจารย์จะมาออกแบบปากให้ดูนะคะ หลังจากวางยาชาไปแล้วเวลาวางยาชาเทคนิคของอาจารย์นะคะใครอยากเรียนสักขอบปากหรือว่าสักปากเลยนะคะ อาจารย์มีวิธีเรียนก็คือสองวิธีคือเรียนสถาบันเลย แต่ว่าเรียนกับครูหรือเรียนกับอาจารย์ก็แล้วแต่ หรือจะเรียนเป็น private ก็ได้ หรือจะเรียนเป็นแบบเป็นคลาสก็ได้นะคะ มาคุยกันราคามีหลากหลายบางทีบอกไปแล้วบางทีเฮ้ยราคานี้ดิพอมาถึงเวลาเป็นราคานี้เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยขึ้นอยู่คุณจะเรียนกับใครเอามาคุยเทคนิคกัน หลังจากวางยาชาไปให้บอกนะคะแต่ที่เทคนิคคือเอาสำลีใส่น้ำพอหมาดๆนะคะ แล้วก็ไปในปากเห็นไหมคะเพื่อป้องกันอะไรคะไม่ให้ยาชาเข้าปาก
ก็ ยาชา
บางทีเราอ้าปากแล้วยาชามันชา
ค่ะ
เราไม่รู้ว่าไอ้ที่มันชาชาเข้าปากเวลายาชาเข้าปากไม่รู้สึกตัว มันชาเข้าปากเข้าลิ้นเข้าเหงือก
ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้ก็ต้องเอาตรงเนี้ยล็อกไว้ไหมสำลีล็อกไว้เพื่อไม่ให้มันเข้าไปในปากเสร็จแล้ว พอออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยเรามาดูปากเวลาจะออกแบบเราจะเอายาชาเราจะเอาสำลีออกเพราะอะไร ปากจะได้อยู่ในรูปปกตินึกออกไหมคะ
ค่ะ
ไม่งั้นปากจะอยู่ผิดรูปนะคะปากจะผิดรูปนะคะ ผิดรูปเสร็จทำปากธรรมดาลูกค้าจะรู้สึกว่าปากหนักไหมคะ ลูกค้าจะรู้สึกว่าปากหนักอันนี้เป็นเทคนิคของอาจารย์นะคะ เดี๋ยวเสร็จปุ๊บดินสอออกแบบปากก็ต้องเป็นดินสอออกแบบปากเป็น marker ธรรมดาไม่ใช่ไปเอาตามร้านขายเครื่องเขียนไม่ได้นะอันนี้มันทำจากพวกเปลือกไม้รากไม้ดอกไม้มันจะไม่อันตรายกับผิวนะคะ นี่ปากลูกค้าจะเป็นยังไงเวลาออกแบบปากบางคนชอบทำข้างในกรอบในอย่างเงี้ยผิด ให้ตีขอบนอกเหมือนเจ้ยเห็นไหมพอลอกมาปุ๊บเหลือข้างในตลกตลกอย่างเงี้ยมีอย่างเงี้ยมันไม่ได้
อือฮึ อ๋อหรือข้างในไม่ได้
ให้เอาข้างนอกเลยค่ะ ดึงปากให้แตะเอานิ้วกลางก็ได้แตะนิดนึง นะเอาเลนนอกเห็นไหม
ค่ะ
เลนนอกสุดเลยนะของปาก ปากเขากระจับอยู่แล้วยิ่งสบายอย่างเงี้ยง่ายนะ นี่ ให้เดินเส้นนี้เลยนะแล้วก็เล่นเดินเลนนอกนะคะ เอาออกมาแบบขอบนอกเลยนะพี่